ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาทดสอบ ปืนยิงปลารางปืนศูนย์ของ ช่างวิษณุครับตอนนี้ก็ให้พี่นันสี่เหลี่ยมเป็นผู้ทดสอบ อันนี้เราไม่ได้ หวังให้มันแม่นนะครับเรามาทดสอบลองดูว่า ระยะลูกวิ่งตรงไหมครับ ตอนนี้ใส่ ยางสิบสาม ปีกโรลเลอร์ห้าสิบครับ ยางสิบสามยางตึง รางนี่เป็นราง ปืนศูนย์ ระยะชัก เจ็ดสิบ เดี๋ยวลองชมนะครับ
โอ้โหปวดรอยไป ไปไกลแล้วอะ
ระยะนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่นัน ประมาณกี่เมตรเนี่ยครับ
อ้วน ประมาณประมาณกี่เมตรเนี่ยขนาดนี้
แค่กี่เมตร จากนี้เยอะนะขวดอะ
ประมาณกี่เมตรเนี่ยครับ
เยอะ
ลูกจะถึงไหมเนี่ย
สิบกว่าเมตร สิบกว่าเมตรกับยี่สิบเมตรแล้วเนาะ เออ
แค่
เลยหลังเลยเล็งเลยหลังเลย
ลูกจะถึงไหมเนี่ย
เล็งเลยหลังเลย
นี่ขึ้นยางครับวิธีการขึ้นยาง ยางสิบสามตึงครับยางตึงสิบสาม
นู่นเลย
เล็งเลยหลังเผื่อหลังเยอะหน่อย
ระยะประมาณกี่เมตรครับ
น่ะตกก่อนอยู่แล้ว
โอเคนะครับ ถือว่า
ตรงนะแต่ตกลูกตกก่อน
ตรงครับ แต่ลูกมันตกก่อนโอเคครับเป็นการทดสอบครั้งที่สองครับระยะประมาณสิบเมตรครับ
มันไกล เอาไหม
นิดนึงครับผมก็ปรับแสงแสงไม่ขึ้นเลยฮะ คงได้แค่นี้ฮะครับ อีกห้าสิบโอ้โหโดนครับ เต็มเต็ม ทีนี้สีมือ เสียงดังฟังชัด รางปืนศูนย์ รางปืนศูนย์ใส่ลูกหน้าไก ปีก ห้าสิบ ยาง ตึงสิบสามมิล ปืนทรงกำคอ โอเคครับถือว่าผ่านนะครับ